ศึกเดือดของมือขวาจักรพรรดิเริ่มต้นขึ้นแล้วครับนักล่าโจรสลัดโซโลครับเจอกับจักรพรรดิเพลิงอย่างคิงครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงการต่อสู้ระหว่างคิงกับโซโลครับที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับนับได้ว่าทั้งสองคนนี้ครับเป็นมือขวาของจักรพรรดิด้วยกันทั้งคู่นะครับอย่างคิงนะครับผมก็เป็นเบอร์สองรองจากไคโดครับส่วนโซโลครับก็เป็นมือขวาของลูฟี่ครับก็เป็นคู่ต่อสู้ที่ใครหลายคนเนี่ยเฝ้ารอดูมาอย่างยาวนานอยู่แล้วครับเพราะอย่างที่บอกไปครับว่าชื่อชั้นดีกรีของพวกเขาทั้งคู่ครับนับว่าเป็นเบอร์สองรองจากกัปตันพวกเขาเองครับเพราะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ครับก็จะมีการจับคู่ประกบคู่คาดเดากันเล่นอยู่แล้วนะครับว่าทางด้านโซโลครับน่าจะเผชิญหน้ากับคิงนะซึ่งก็พอมาถึงณตอนนี้นะ นับว่าไม่ได้ผิดคาดอะไรสักเท่าไหร่ครับอีกอย่างหนึ่งคือคิงเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีการวิเคราะห์ว่าตัวคิงเนี่ยมีพลังเทอราโดดอนครับก็น่าจะได้ต่อสู้กับมาโก้ฟินิกซ์อมตะอะไรประมาณนั้นครับซึ่งคิงกับมาโก้ก็ได้เคยเผชิญหน้าต่อสู้กันไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้คิงก็จะมาเผชิญหน้าต่อสู้กับโซโลนะ อะไรที่แฟนๆวันพีซแบบเดาๆไว้แล้วก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับก็เกิดขึ้นมาแล้วนะวิเคราะห์ก่อนการต่อสู้ของสองคนนี้ครับผมภาพรวมนะครับอ่ะพูดถึงโซโลก่อนครับก่อนหน้านี้โซโลก็ต่อสู้กับไคโดนะครับโดนเล่นงานชอกช้ำอะไรกันไปครับแต่ตอนนี้โซโลก็ฟื้นตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วครับได้ยาดีจากเผ่ามิงครับทำให้โซโลฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับและพอโซโลฟื้นตัวขึ้นมาครับก็จัดการหวดคิงหนักๆเข้าไปทีนึงครับคือตอนนั้นเนี่ยคิงนะครับกำลังสนใจมาโก้อยู่นะทำให้มีช่องว่างในการที่โซโลเนี่ยจะได้โจมตีคิงแบบรุนแรงเข้าไปหนึ่งดอกครับถือว่าโซโลเนี่ยชิงความได้เปรียบก่อนที่จะเริ่มสู้กันอย่างเป็นทางการได้นิดหนึ่งนะผม <laughs> ก็คือโซโลเนี่ยใช้สามดาบนะครับหวดเข้าไปเต็มๆเนี่ยเออเราจะเห็นภาพว่าคิงเนี่ยครับโดนฟันนะครับจะเลือดสาดเลือดกระเซ็นเลยครับก็เป็น damage ที่หนักหนาสาหัสพอสมควรครับส่วนทางด้านคิงครับก่อนหน้านี้ศึกหนักๆของคิงก็คือช่วยควีนในการลุมมาโก้นั่นแหละครับถึงแม้ว่าตัวคิงเองเนี่ยจะมีการโดนโจมตีอะไรไปบ้างนะครับแต่ผมรู้สึกว่ายังไงแล้วโซโลมันก็ต้องเจ็บหนักกว่าคิงอยู่แล้วแน่นอนครับเพราะว่าคู่ต่อสู้ก่อนหน้านี้ของโซโลมันเป็นไคโดทั้งตัวนะคิงแค่เผชิญหน้าต่อสู้กับมาโก้แล้วเป็นการที่คิงลุมมาโก้ด้วยนะครับถึงแม้ว่าคิงนั้นจะมีการโดนตัดกำลังครับแล้วก็โดน damage อะไรไปบ้างครับแต่สภาพร่างกายยังไงแล้วก็ดูดีกว่าโซโลเยอะนะครับความสามารถเด็ดๆของคิงนอกจากจะมีผลปีศาจแล้วนะครับเราก็ได้รู้ครับว่าเขาเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ควบคุมไฟได้ใช้ไฟในการต่อสู้ได้ครับแต่ความสามารถไฟของคิงนะครับอาจจะไม่ได้เป็นปัญหามากกับโซโลซะทีเดียวครับก็ถือว่าแก้ทางกันได้อยู่ครับเพราะโซโลเนี่ยก็เพิ่งจะได้พลังใหม่ได้วิชาใหม่มาครับก๊อปปี้คิเนมอนนะผมนี่มันอุจิฮะโซโลชัดๆเนี่ยผม ก๊อปปี้พลังชาวบ้านเขาได้เฉยเลยครับโซโลอ่ะณปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถฟันเพลิงได้ฟันไฟได้ครับเพราะนั้นการโจมตีด้วยไฟโซโลก็น่าจะพอรับมือได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับขนาดไฟมังกรของไคโดนะครับโซโลยังฟันมาแล้วเลยนะฮะลูกไฟอย่างเจ้าโพรมีธีอุสนะครับโซโลก็ยังฟันเป็นชิ้นๆมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโซโลจะต้องมารับมือกับเพลิงของคิงครับก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรสักเท่าไหร่ครับความสามารถผลปีศาจของคิงเนี่ยก็จะเป็นเทราดอนนะครับซึ่งผมมองว่าความสามารถในการต่อสู้ของสัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษหรือหวือหวามากนะครับสิ่งหนึ่งที่ลุ้นแล้วก็รอเห็นอยู่ก็คือวิชาการใช้ดาบของคิงนะครับตอนที่คิงต่อสู้กับมาโก้เนี่ยเราจะเห็นว่าคิงนะครับมีการใช้ดาบนิดๆหน่อยๆให้เราเห็นครับคือสามารถตัดปีกมาโก้ขาดได้เลยครับถึงแม้ว่าในท้ายที่สุดนะครับมันจะไม่ได้สร้าง damage อะไรให้กับมาโก้ได้ก็ตามทีนะแต่ก็พอจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันก็มีฝีมือดาบมีชั้นเชิงดาบที่ดีระดับหนึ่งนะครับการต่อสู้ของคิงและโซโลนะครับเราอาจจะได้เห็นการต่อสู้ด้วยวิชาดาบอันดุเดือดของสองคนนี้ก็เป็นได้ครับโซโลตอนนี้ที่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็โจมตีหนักๆใส่คิงนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยพอฟื้นขึ้นมาสภาพร่างกายของโซโลมันก็โอเคดีระดับหนึ่งนะครับเพราะรู้สึกว่าโซโลนะครับมันไม่ได้ฝืนโจมตีหรือว่าใช้ร่างกายที่มันฝืนเกินไปครับดูเหมือนว่ายาของเผ่ามิงเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเหลือเกินครับแถมโซโลในตอนนี้เนี่ยยังมีความมั่นใจมากๆด้วยครับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ยังพอมีโอกาสชนะอยู่ครับเพราะโซโลก็พูดกับซันจิครับว่าถ้าเขาชนะในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับภาพที่จะเห็นลูฟี่เป็นราชาโจรสลัดนะครับมันก็จะชัดเจนมากขึ้นมีโอกาสเป็นจริงได้มากขึ้นครับนั่นแปลว่าณตอนนี้ครับด้วยสภาพร่างกายที่โซโลเพิ่งฟื้นขึ้นมาครับมันก็คงจะเจ๋งแล้วก็ full power ระดับหนึ่งครับทำให้โซโลเนี่ยถึงได้มีความมั่นใจได้มากขนาดนี้ครับแต่ก็อย่างที่เราทราบกันดีครับว่าสภาพร่างกายที่มันถูกฟื้นฟูขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับผมมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานครับและในท้ายที่สุดครับพอยาหมดฤทธิ์เนี่ยโซโลนั้นจะต้องแบกรับความเจ็บปวดที่มันมากขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าด้วยครับลึกๆรู้สึกว่าพอเปิด story มาแบบนี้ครับในช่วงตัดสินหรือว่าในช่วงปลายปลายการต่อสู้ระหว่างโซโลกับคิงนะครับเราอาจจะได้เห็นโซโลที่มันแบบชอกช้ำกับฤทธิ์ยาที่มันจะหมดไปครับส่งผลให้ร่างกายของโซโลครับกลับไปอยู่จุดเดิมครับผมไอสภาพร่างกายที่แบบโอ้โหชอกช้ำนะครับหลังจากโดนไคโดเล่นงานครับแถมความเจ็บปวดก็ยังมีความทวีคูณไปอีกด้วยครับอาจจะส่งผลในปลายปลายการต่อสู้ของสองคนนี้ครับถ้าการต่อสู้ยืดเยื้อและเป็นการต่อสู้ระยะยาวครับมันไม่ดีกับโซโลอยู่แล้วครับแต่ถ้าเป็นการต่อสู้ระยะสั้นนะครับโซโลก็พอมีลุ้นที่จะเอาชนะได้อยู่ครับเพราะฝีมือของโซโลนะครับผลงานที่สร้างล่าสุดนี่คือท่าอาชูล่านะครับโจมตีไคโดเข้านะครับไคโดยังกล่าวชมนะครับแล้วการที่จะสร้างบาดแผลใหม่ให้กับไคโดได้ขนาดนั้น <laughs> มัน มันนอกจากโอเด้งมันก็เพิ่งจะมีโซโลนะที่ทำได้นะครับ แล้วลองสมมุติเล่นๆครับว่าถ้าการต่อสู้นี้มันจบลงด้วยความรวดเร็วครับโซโลสมมุติว่าสามารถใช้ท่าอาชูล่าได้ในการโจมตีใส่คิงนะครับท่านั้นที่สร้างบาดแผลใส่ไคโดได้ครับถ้าเป็นฝ่ายคิงบ้างล่ะที่โดนท่าอาชูล่านี้เข้าไปครับคิงนี่อาจถึงขั้นน็อกเลยก็เป็นได้นะแต่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับว่าเราจะได้เห็นท่าอาชูล่าของโซโลไหมครับเพราะสภาพร่างกายตอนนี้ของโซโลก็ไม่รู้ว่าจะถึงขั้นใช้ท่าอาชูล่าได้อีกครั้งหรือเปล่านะ สรุปให้นะครับสำหรับความคิดของผมครับผมมองว่าถ้าเป็นการต่อสู้ระยะสั้นครับและถ้าโซโลยังเรี่ยวแรงดีครับยังพอมีพละกำลังมากพอที่จะใช้ท่าอาชูล่าครับรีบใช้ท่าอาชูล่าในการปิดฉากคิงนะครับโซโลนั้นก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะโค่นล้มคิงแล้วก็เอาชนะคิงได้สูงอยู่ครับแต่ถ้าเป็นการต่อสู้ระยะยาวครับโซโลเนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วครับด้วยฤทธิ์ยาด้วยสภาพร่างกายของโซโลครับคงจะเสียเปรียบคิงถ้าต่อสู้กันไปนานๆครับแล้วก็อย่าลืมครับว่าคิงเนี่ยครับยังใช้พลังได้ไม่ได้เต็มรูปแบบอะไรซะทีเดียวครับวิชาดาบก็ยังไม่ได้ใช้แบบเต็มๆให้เราเห็นครับร่างที่มีความสมดุลที่สุดในการต่อสู้ของพวกสายโซออนแล้วก็จะดึงศักยภาพในการต่อสู้มาได้มากที่สุดเนี่ยก็คือร่างมนุษย์อสูรครับร่างมนุษย์อสูรของคิงนะครับเราก็ยังไม่เห็นด้วยซ้ำครับเราจะเห็นแค่คิงเนี่ยใช้ร่างสัตว์ในการต่อสู้ครับแล้วก็คิงนะครับใช้ร่างมนุษย์ในการต่อสู้ครับร่างมนุษย์อสูรของคิงนั้นครับเรายังไม่เห็นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคิงใช้ร่างมนุษย์อสูรในการต่อสู้ครับโซโลเองก็คงจะเจอศึกที่มันยากลำบากขึ้นไปอีกนะครับถ้าเป็นการต่อสู้ระยะยาวครับคงจะต้องหาตัวช่วยนะครับผมมาช่วยโซโลในการลุมคิงอะไรสักหน่อยนะครับผมตามความคิดของผมนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆครับถ้าเกิดว่าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ครับว่าการต่อสู้ของคิงกับโซโลเนี่ยจะเป็นไปในรูปแบบไหนครับจะเป็นการต่อสู้ระยะสั้นนะครับจะเป็นการต่อสู้ระยะยาวครับแล้วโซโล หนึ่งหนึ่ง กับคิงจบเลยไหมครับหรือว่าจะต้องหาคนมาช่วยโซโลในการต่อสู้กับคิงซะหน่อยครับก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมก็รออ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูเสร็จแล้วครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับและเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel กับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ